เอาละค่ะ วันนี้คุณครูได้นำบทเพลงมาฝากเด็กๆคนเก่งทุกคนเลยนะคะ ชื่อเพลงสวัสดีคุณครู เดี๋ยวมาดูคุณครูทำท่าทางกันก่อนนะคะ สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน เราจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย ค่ะทีนี้เรามาทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
คุณครูนำภาพมาให้เด็กๆดูการไหว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูก็จะให้เด็กๆดูวิธีการไหว้ที่ถูกต้องนะคะ ตามที่คุณครูจะสาธิตให้เด็กๆดู และปฏิบัติไปพร้อมๆกับคุณครูกันเลยนะคะ เที่ยวแรกให้เด็กๆดูคุณครูไหว้ก่อน แล้วเที่ยวต่อไปเราก็จะมา ไหว้พร้อมกันนะคะ เด็กๆมาดูกันเลยนะคะ โดยคุณครูสาธิตให้เด็กๆดูและเด็กๆปฏิบัติตามได้เลยนะคะพร้อมหรือยังคะ การไหว้ การวันทา หรือวันทนานะคะ เป็นการปฏิบัติในท่าไหว้ประกอบด้วยกริยาสองส่วน การประการประนมมือ และการไหว้ การไหว้ผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณและผู้ที่มีอายุมากกว่า ได้แก่ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ ครูอาจารย์ และผู้ที่เราเคารพนับถือ ให้ประนมมือ แล้วยกขึ้น พร้อมกับค่อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบระหว่างคิ้วค่ะ อ่า เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะ เด็กๆปฏิบัติพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ เอาปฏิบัติพร้อมกันเลยค่ะ ประนมมือไหว้ ให้นิ้วหัวแม่มือ อยู่ปลายจมูกค่ะ อ่า อยู่ที่ปลายจมูกนะคะ ส่วนปลายนิ้วชี้จะหลดระหว่างคิ้วค่ะ อ่า ชายยืนตรง ตัวค่อมตัวลงพร้อมกับประนมมือไหว้ หญิงยืนตรง ถอยเท้าข้างที่ถนัด ไปข้างหลัง ย่อเข่า พร้อมประนมมือขึ้นไหว้ค่ะ ใบงานหน่วยการเรียนหนูทำได้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้คือการปฏิบัติตนตามมารยาทไทย และก็รู้จักช่วยเหลือตนเองได้เหมาะสมกับวัยนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนระบายสีภาพกิจกรรมที่สามารถปฏิบัติได้ด้วยตนเองนะคะ เด็กๆ เอาเด็กๆลองสังเกตภาพแต่ละภาพ แล้วก็ คิดว่าตัวเองเนี่ยปฏิบัติได้ด้วยตนเองมีภาพไหนบ้างนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพแต่ละภาพที่ตัวเองสามารถปฏิบัติได้ให้สวยงามด้วยนะคะ หลังจากระบายสีเสร็จทำไงต่อคะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งก็คือระบายสีหน้ายิ้มนะคะ หน้าแรกที่เรามีความรู้สึกภูมิใจที่เราทำได้ ถูกต้องและก็สวยงาม เสร็จแล้วเด็กๆก็มาเขียนชื่อให้ชัดเจนนะคะ นามสกุลแล้วก็เลขที่ชั้นเรียนนะคะ เหมือนทุกครั้งที่เคยทำนะคะ
ค่ะจากการที่เด็กๆได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติ เรื่องการไหว้ผู้ใหญ่ไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ควรจะไปฝึกปฏิบัติที่บ้านนะคะ โดยให้ผู้ปกครองคอยแนะนำและก็ปฏิบัติให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วัฒนธรรมการไหว้ คือการแสดงความมีสัมมาคารวะอย่างหนึ่ง เป็นธรรมเนียมการทักทาย และแสดงความเคารพต่อกัน การไหว้ทำให้ผู้ใหญ่รักและเอ็นดู คนที่พบเห็นต่างชื่นชม คำที่เรามักจะได้ยินเป็นประจำที่ใช้กล่าวชมผู้ที่มีสัมมาคารวะ และได้รับการอบรมมารยาทการไหว้ ว่า รู้จักไปลามาไหว้ หมายความว่าเมื่อพบกันก็ไหว้ทักทาย เมื่อจากกันก็ไหว้ลา พร้อมกล่าวคำว่าสวัสดี แต่ด้วยสาเหตุหลายประการที่ทำให้คนรุ่นใหม่ ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมการไหว้น้อยลง หรืออาจมองข้ามวัฒนธรรมการไหว้ไปบ้าง ส่งผลให้บางครั้งไม่รู้ความหมาย หรือวิธีการไหว้ที่ถูกต้องว่าควรปฏิบัติอย่างไร การไหว้ที่ถูกต้องมีหลักปฏิบัติสามระดับดังนี้
ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระ ได้แก่ การไหว้พระรัตนตรัย รวมทั้งปูชนียวัตถุและปูชนียสถาน ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือขึ้นให้นิ้วหัวแม่มือจรดที่กลางระหว่างคิ้ว นิ้วชี้แตะที่เหนือหน้าผาก ก้มหัวให้หน้าขนานกับพื้น ค้อมหลังพอประมาณ ระดับที่สอง การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ได้แก่ พ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย ครู อาจารย์ และผู้ที่เราเคารพอย่างสูง โดยประนมมือขึ้นเช่นเดียวกันกับการไหว้พระ แต่นิ้วหัวแม่มือจรดที่ปลายจมูก นิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว ระดับที่สาม การไหว้บุคคลทั่วไปและผู้เสมอกัน ให้ประนมมือขึ้นก้มศีรษะลงเล็กน้อย นิ้วหัวแม่มือจรดที่ปลายคาง นิ้วชี้แตะที่จมูก ค้อมหลังพอประมาณ ส่วนการไหว้ผู้เสมอกัน ทั้งชายและหญิง ให้ยกมือขึ้นไหว้พร้อมกัน หรือในเวลาใกล้เคียงกัน